โอเคครับก็ในสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนะครับก็มีแนวโน้มเงินบาทนะครับที่จะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับและทองสปอตเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวเล็กน้อยนะครับซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นโอกาสดีสำหรับนักลงทุนนะครับที่จะซื้อทองคำนะครับและทำไมถึงน่าซื้อครับเราไปฟังในรายการเลยครับ สวัสดีครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งนึงนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับแล้วก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนึงนะครับเทรดเดอร์เจมนะครับโอเคครับก็สำหรับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวการเมืองของสหรัฐแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นการเมืองของเมืองไทยนะแล้วมีผลกระทบต่อค่าเงินบาทยังไงนะครับโอเคนะครับ ก็ scope ของข่าววันนี้มันจะน้อยมากนะครับก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเยอะเนาะช่วงนี้ตลาดก็เงียบๆนะครับ ก็อาจจะมีปะทุเรื่องของการเมืองหนักๆนะช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งของสหรัฐหรือการประท้วงของประเทศไทยนั่นแหละครับ โอเคครับก็เริ่มแบบประเด็นข่าวก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะ พูดถึงข่าวอะไรบ้างนะครับก็ข่าว ที่สำคัญที่ให้ความสนใจในวีคนี้แล้วกันนะครับก็เริ่มจากตัว ที่ทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็เหมือนประมาณว่า ช่วงนี้เนี่ยการเมืองของทางโดนัลด์ทรัมป์กับทางไบเดนเนี่ยก็เริ่มจะปะทุความรุนแรงนะครับฝั่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็เหมือนเริ่มสร้างกระแสนะครับหรือว่าโจมตีไบเดนทาง Twitter บ้างอะไรบ้างนะครับก็มีกระแสมาเยอะนะครับจน Twitter เนี่ยเริ่มมีการแบน IP ของฝ่ายผู้หาเสียงของทางโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับก็จริงๆตรงนี้เนี่ยก็บอกแล้วว่ามันเริ่มการโจมตีรุนแรงขึ้นนะแล้วยิ่งเข้าใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่เนี่ยความรุนแรงเนี่ยมันจะทุแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งผมว่า ถ้ามันเริ่มใกล้วันเลือกตั้งเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นผลดีต่อราคาทองคำนะครับคิดว่าทองคำเนี่ยต่อให้ใครขึ้นมานะเราก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าภายในวีคนั้นเนี่ยไม่มีการผันผวนลงมาเนี่ยเราควรจะเก็บของได้ณตรงนั้นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือทางไบเดนนะครับไบเดนก็จะมีเรื่องของ เหมือนใน flight บินของเขานะครับก็มีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นว่าแบบเฮ้ยไบเดนไม่ต้องกักตัวนะครับแพทย์แนะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า เรื่องการเมืองตรงนี้เนี่ยเริ่มปะทุรุนแรงขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดทางไบเดนเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยผมก็มองว่ามันน่าจะเป็น ในเรื่องของทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอาจจะมีความได้เปรียบขึ้นมาบ้างนะครับ ซึ่งประเด็นการเมืองตรงนี้เนี่ยก็ อย่างที่ผมบอกไปในสัปดาห์ที่แล้วหรือก่อนๆนะครับที่บอกมานะครับก็คือประเด็นการเมืองเนี่ยต้องเข้าใจก่อนเลยว่าไม่ว่าฝั่งไหนขึ้นมานะ ตลาด หุ้นกับทองคำได้อานิสงส์ทั้งคู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นปัจจัยใหญ่เหมือนกันและคิดว่าอย่าคิดว่าการที่มีประธานาธิบดีใครขึ้นมาเนี่ยเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นแล้วทองจะลงนะซึ่งตรงนี้คิดผิดนะครับโอเคนะครับก็ตรงนี้เนี่ย ก็ อยากให้ ระมัดระวังละกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาเนี่ยต้องรู้นะครับว่าเราควรทำยังไงนะครับ ต่อมานะครับก็มีประเด็นของรัสเซียกับ EU นะครับก็มีการให้ร้ายกันนะครับ ว่า เหมือน EU เนี่ยไปคว่ำบาตร รัสเซียนะครับเนื่องจากเขาไปกล่าวหาเนี่ยว่าแบบเป็นการวางยาพิษผู้นำฝ่ายค้านอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า มันเป็นเรื่องของการเมืองนะแล้วผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ภาพทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีนะครับ และ คิดว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยมันน่าจะสนับสนุนทองคำได้ด้วยนะครับแต่ว่าคิดว่ามันเป็นประเด็นระยะสั้นแล้วก็ไม่ได้มีผลต่อ fundamental เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าจะมีจริงๆเนี่ยเราต้องไปดูจริงๆว่าถ้าเกิดรัสเซียเนี่ยคว่ำบาตร EU กลับเนี่ยตรงนี้แหละครับมันก็จะเป็นประเด็นต่อมาที่ว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อนะครับแต่ผมมองว่าตรงนี้เนี่ย คิดว่ายังไม่ได้เร็วๆนี้แต่คิดว่าอาจจะมีมาตรการในการตอบโต้แล้วกันนะครับเพราะว่าผลที่ตามมาเนี่ยก็ มันก็รุนแรงทั้งสองฝ่ายนะครับผมเชื่อว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะมีการเจรจากันก่อนนะครับแต่คิดว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ทองคำ ลงได้นะครับอาจจะเป็นผล เสมอหรือบวกกับทองคำนะครับ โอเคครับประเด็นข่าวของโลกก็ มีหลักๆประมาณตรงนี้นะครับก็จบไปต่อมาครับเรามาดูประเด็นของ ที่เมืองไทยกันบ้างนะครับก็ประเด็นของเมืองไทยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านะครับ คือต้องบอกเลยว่ารายการของเราเนี่ยหรือผมเองเนี่ยไม่ได้มีฝักใฝ่ด้านการเมืองหรืออะไรนะคือเราพูดเป็นกลางที่สุดนะครับคือ เราไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะครับเพราะว่า เราก็พูดสำหรับนักลงทุนอย่างเดียวนะครับสำหรับการลงทุนแล้วกันว่าเงินบาทเนี่ยมันจะ movement เป็นยังไงแล้วเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ในประเด็นของเงินบาทนะครับ ในมุมมองของผมผมคิดว่าบาทเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะอ่อนค่า ด้วยตัวมันเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในธีมดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าใช่ไหมบาทมันควรแข็งค่าถูกไหมครับแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นปัญหา ภายในของประเทศเราเองนะครับผมมองว่าเงิน fund flow เนี่ยของชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะมีการไหลออกมากกว่าปกตินะครับเนื่องจากความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยมันมีสูงขึ้นนะครับแล้วระดับความผันผวนเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตามมาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้เป็นผลดีต่อเงินบาท แน่ๆนะครับแล้วคิดว่าบาทเนี่ยในช่วง1เดือนนี้นะครับก็ จะอ่อนค่าไปเรื่อยๆนะครับคิดว่าน่าจะเริ่มเห็นกันแล้วนะครับว่าจะอ่อนค่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นเงินบาทอ่อนค่าอย่างรุนแรงเนี่ยประมาณวีคหน้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของประเด็นการประท้วงเนี่ย คือเขาชุมนุมกันที่ราชประสงค์ใช่ไหมครับล่าสุดซึ่งการราชประสงค์เนี่ยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเมืองของกรุงเทพแล้วกันนะครับในช่วงสยามเซ็นทรัลเวิลด์อะไรตรงนี้ครับก็เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจกรุงเทพนะแล้วถ้าเกิดว่าเขาปิดไปเนี่ยมันมีเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ย มันติดกับสถานทูตเยอะมากนะครับแล้วก็มีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีเรื่องของด้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงความไม่สงบเนี่ยการลงทุนเนี่ยของต่างชาติเนี่ยจะถูกชะงักลงทันทีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของประเด็น ความรุนแรงที่อาจมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทหารหรือว่าประชาชนเนี่ยตรงนี้เราไม่สามารถคาดเดาได้ถูกไหมครับซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงถูกไหมครับซึ่งประเด็นตรงนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความไม่แน่นอนในการลงทุนและทุกคน ไม่ว่านักลงทุนเมืองไทยหรือต่างชาติเนี่ยอยากจะถือเงินสดมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสถานการณ์ในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงนะครับทำให้ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในใกล้ๆเนี่ย พวกสินทรัพย์ที่เป็น financial นะครับหรือว่าสินทรัพย์ที่เป็น real sector เองก็ตามแต่เนี่ยอาจจะโดนดึงเงินถอนทุนออกชั่วคราวนะครับและทำให้เงินบาทเนี่ยมีผลกระทบในด้านอ่อนค่าลงด้วยตัวมันเองนะครับถึงแม้ว่าดอลเนี่ยจะอ่อนค่านะแต่ผมเชื่อว่าบาทจะอ่อนค่าแรงกว่านะครับและตรงนี้แหละ เป็นผลดีต่อฝั่งซื้อทองแท่งของราคาทองคำนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินบาทเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันยังไม่ได้อ่อนค่ายังเห็นได้ชัดใช่ไหมแต่ว่าใน1เดือนที่จะถึงเนี่ย นับจากวันนี้นะผมมองว่าบาทเนี่ยอาจจะเริ่มแกว่ง ในการอ่อนค่าด้วยตัวมันเองแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับในเดือนนี้ แนะนำให้เล่นทองแท่งมากกว่าทองสปอตนะครับเนื่องจากว่าผมมองว่าปัจจัยสนับสนุนเนี่ยของเงินบาทอ่อนค่าก็ มาอยู่แล้วนะแล้วก็ในเรื่องของทองคำสปอตเนี่ยผมมองว่า ถ้าการ เลือกตั้งเสร็จเนี่ยผมมองว่าทองมันจะขึ้นทันทีหลังเลือกตั้งเสร็จเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรา ทำหน้าที่ได้อย่างเดียวคือต้องเก็บของณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เก็บของตอนนี้เนี่ยแล้วคุณกลัวมันลงเนี่ยคุณจะเสียโอกาสครั้งสำคัญของคุณไปได้นะครับ โอเคครับข่าวทางในเรื่องของ การเมืองก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ไม่ค่อยมีข่าวเรื่องเศรษฐกิจอะไรตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับในตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ในสัปดาห์นี้มีตัวอะไรน่าสนใจมากอย่างที่ผมบอกแล้วว่า Core CPI เนี่ยผมคาดว่ามันออกมาเท่าคาดมันก็ออกมาเท่าคาดจริงๆนะครับตัว PPI เนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญนะถ้า CPI ยังไม่ขึ้นมานะครับต่อมาเนี่ย Core Retail ถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญแต่ว่าเขาไม่เล่นกันครับตอนนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปดูนะครับวีคนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว ในสัปดาห์หน้า ตัวที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นยอดขายบ้านแต่ผมเชื่อว่ายอดขายบ้านครั้งนี้เนี่ยอาจจะออกมา ดีกว่าคาดนิดเดียว และผมมองว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ผลักดันทองคำเลยนะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจตรงนี้ก็ จบไปเลยนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับและผมก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของเฟดหรือการพูดเชิงนโยบายทางการเงินในอนาคตอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจนะช่วงนี้นะครับอ่ะเราก็ไม่สามารถเล่นทองคำจากข่าวได้นะช่วงนี้นะเพราะผมมองว่ามันไม่ได้ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับให้พลังกับมันเท่าไหร่นะครับหรือว่าให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับอ่ะ ต่อมานะครับประเด็น ที่เราให้ความสนใจนะครับก็เรามาถึงเรื่องกราฟแล้วกันนะครับซึ่งผมมองว่าธีมของดอลลาร์เนี่ย จะไม่แข็งค่าไปมากกว่านี้หรือ อาจจะแข็งค่าแต่ว่าไม่แข็งค่าไปโดดๆเหมือนตอนที่มันเกิด panic ตอนช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิดแรกๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าธีมดอลลาร์ของเราเนี่ย น่าจะกลับมาสู่อ่อนค่านะครับเราคิดว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยดอลลาร์เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าจะเริ่มอ่อนค่าไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากที่ผมบอกคือการวางนโยบายเนี่ยของกระทรวงการคลังเนี่ยมันมีแน่นอนนะครับผมมองว่ายังไงก็มีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเงิน 1.8 2.2 หรือ 2.4 ล้านเนี่ยล้านล้านนะครับดอลลาร์ตรงเนี้ยนโยบายตรงเนี้ยออกแน่นอนนะครับแต่ว่าผมมองว่า เขาจะต้องยื้อไปจนกว่าหลังเลือกตั้งนะครับเนื่องจากเป็นเขาเรียกว่าอะไรวางนโยบายเชิงโครงสร้างของตัวพรรคเองด้วยนะครับว่าแบบเฮ้ยเราควรยังไงยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกตอนนี้เนี่ยทางของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้ผลประโยชน์ทางของพรรคเดโมแครตก็ไม่ได้ผลประโยชน์เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย จะไปจบการหลังเลือกตั้งอย่างแน่นอนนะครับและคิดว่ามีแน่ๆและจะออกมาหลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยไม่นานนะครับ ตรงนี้เนี่ยผลดีต่อทองคำแน่นอนแล้วก็ผลดีต่อตัวดอลลาร์เนี่ยมันจะเริ่มเห็นเลยครับว่าจะเริ่มโรยตัวอ่อนค่าไปนะครับหลังจาก ตอนที่เลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับผมมองว่าอย่างนี้ธีมของตัวดอลลาร์นะครับอาจจะ ปึ๊บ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 แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับมันก็จะโรยตัวประมาณนี้นะผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวดอลลาร์ยังไงก็ต้องอ่อนค่านะครับอ่ะ ต่อมานะครับธีมที่เราจะคุยกันอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงดอลลาร์แล้วอ่ะเรามาดูประเด็นต่อมาคือ ถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงประเด็นเงินเฟ้อบ้างล่ะเงินเฟ้ออย่างที่บอกนะครับเฟดเนี่ยวางเป้าไว้แล้วนะครับผมมองว่าเขาเห็นนะผมมองว่าเขาเห็นสัญญาณเงินเฟ้อเบาๆนะครับเราคิดว่า ถ้าเกิดว่านโยบายการคลังรอบนี้ออกมาเนี่ยผมมองว่าเงินเฟ้อรอบนี้จะมานะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการพยุงนะรอบนี้ก็พยุงเหมือนกันแต่ผมว่าอัดฉีดรอบนี้มีประสิทธิภาพมากนะครับต่อเงินเฟ้อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมมองว่าไอ้ตัว น้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยผมมองว่ามันจะไซด์เวย์อย่างเงี้ยแหละไปอีกสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะดีดพุ่งขึ้นไปเลยนะครับผมมองว่าตอนที่พุ่งของน้ำมันเนี่ยยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกมันจะมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยว่ามันจะมาช่วงประมาณหลังเลือกตั้งเหมือนกันมันจะมาช่วงเวลาใกล้เคียงกันเลยครับทุกตลาดเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันจะขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน้ำมันให้จับตาดูแต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังไซด์เวย์อยู่อย่างนี้นะครับมันยังไม่ไปไหนแล้วผมคิดว่าน้ำมันเนี่ยไม่ลงถ้าเกิดคนที่เล่นน้ำมันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันลงไปในบริเวณ37ถึง38ตรงนี้นะ บริเวณตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่ะหรือแม้แต่บริเวณตรงนี้นะคุณเก็บของได้นะครับแล้วผมเชื่อว่าคุณค่อยๆเก็บของไปแล้วคุณจะมีความสุขกับการลงทุนน้ำมันครั้งนี้นะครับเพราะผมเชื่อว่าน้ำมันเนี่ยถ้ามันจะมาเนี่ยระดับ50 60หรือ70เนี่ยในอนาคตมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยจะไม่เพลานะครับอ่ะ ต่อมาครับประเด็นต่อมาครับ ก็เป็นประเด็นของเงินบาทเองเนาะแต่ว่าผมก็บอกไปแล้วแหละว่าเงินบาทจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเงินบาทวันนี้อ่อนค่านะครับเนื่องจากมีความแข็งค่าของตัวสกุลเงินดอลลาร์ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอ่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเงินบาทเนี่ยผมมองว่าธีมมันจะอ่อนค่าแรงนะครับ เนื่องจากว่าอะไรแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะอ่อนค่าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่ะมันจะขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปนะครับเนื่องจากประเด็นเนี่ยก็อย่างที่บอกไป ความไม่มั่นคงทางการเมืองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูในช่วงยุคของเสื้อเหลืองเสื้อแดงตอนนั้นเนี่ยเงินบาทก็มีการอ่อนค่าเหมือนกันนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็ให้จับตามองครับแต่ผมมองว่าตรงนี้เป็นผลดีต่อผู้ซื้อทองแท่งนะแล้วผมมองว่าธีมใหญ่ของทองคำเนี่ยมันเป็นขาขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าได้ซื้อด้วยเงินตอนที่เงินบาทแข็งรวมถึงว่า ได้สปอตในราคาที่ต่ำเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าสะสมทองแท่งมากๆเหมือนกันนะครับในรอบใหญ่รอบนี้นะครับ โอเคครับต่อมาครับในตัวสุดท้ายของเราที่เราจะพูดกันนะครับก็คือ เป็นช่วงของราคาทองคำนะครับว่าในสัปดาห์ที่จะถึงและสัปดาห์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยอยากบอกเลยว่านักลงทุนที่เล่นทองคำณช่วงนี้นะ คงอึดอัดกันเต็มที่แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับในจุดแนวรับที่ผมบอกไว้ แล้วคุณไปรับในช่วงบริเวณแบบกลางๆตรงเนี้ย คุณก็จะออกมาไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะบาทมันขึ้นบาทก็ แข็งมันลงบาทก็อ่อนตรงเนี้ย ราคาไทยแทบจะไม่ไปไหนนะครับตรงเนี้ยบริเวณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะรับเนี่ยเราต้องรับอย่าง มีนัยยะสำคัญนะครับก็เราไม่รับมั่วซั่วนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมบอกให้ไปรับที่ประมาณ1890ใช่ไหมครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ประมาณ บริเวณตรงนี้1890นะครับ1890ผมบอกให้คุณมารับที่บริเวณตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันลงมาถูกไหมและยังให้กลยุทธ์ไว้กลยุทธ์หนึ่งในสัปดาห์ที่แล้วคือถ้ามันขึ้นไปบริเวณ1930ถึง40ตรงนี้ ให้เสี่ยง short ไปแล้วไป cut loss ที่บริเวณตรงนี้ถูกไหมครับ1930ถึง40เนี่ยเราให้คุณไป cut loss ที่บริเวณ1945ถูกไหมซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับที่ผมให้บริเวณไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยผมให้คุณรับได้ถูกไหม แล้วให้คุณไป cut loss อุ้ยไกลมากโทษนะครับเราต้องดู hour โอเคนะครับ ผมให้คุณมารับบริเวณประมาณนี้ถึง 40 บริเวณนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันก็ขึ้นไปนะครับแล้วมันก็โรยตัวลงมาจริงๆนะครับจากที่ประเด็นข่าวที่ผมได้คุยกับนักลงทุนไปนะว่าการที่ขึ้นมารอบที่แล้วเนี่ยเขามีความคาดหวังทางนโยบายการคลังของทรัมป์ถูกไหมแต่ที่ผมบอกแล้วว่านโยบายเนี่ยมันไม่น่าจะสำเร็จนะครับและข่าวเนี่ยมันมีความ weakness ของทองคำนะครับก็คือมันขึ้นมาด้วยความไม่แข็งแกร่งของมันเนี่ยเวลามันมีข่าวอะไรที่มากระทบเล็กน้อยเนี่ย หรือดีลที่มันดูไม่สำเร็จเนี่ยมันจะลงมาจุดเดิมนะครับและสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันก็ลงมาจริงๆนะครับตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะแค่บอกไว้เฉยๆว่าเฮ้ยถ้าเราอ่านเกมดีๆนะแล้วเรารู้ว่าจุดไหนเนี่ยมันขึ้นด้วยพื้นฐานหรือขึ้นด้วยข่าวเนี่ยเราจะเล่นทองคำในรอบนั้นเนี่ยยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าคิดว่ามันไม่น่าจะ สำเร็จนะครับและมันก็ลงมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้านักลงทุนจับหลักได้ในอนาคตนะแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นข่าวที่มันยังไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นสวนเทรนได้ในระยะสั้นนะครับแต่ว่าต้องตั้ง cut loss ไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็คงสำหรับนักลงทุนที่ได้ short หรืออะไรตรงนั้นไปเนี่ยก็คงได้ take profit ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่สำหรับนักลงทุนที่ไม่ได้ติดตามกันมาหรือว่าเข้าตรงนั้นไม่ทันไม่กล้า short อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้เก็บรอบใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าไปรับที่บริเวณ1890ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย1890ตรงนี้เนี่ย บอกแล้วว่าเก็บของได้นะ ผมไม่รู้ว่านักลงทุนที่ตามกันมาเนี่ยได้เก็บของหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เก็บของตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นต้นทุนที่โอเคมากๆนะครับอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอาทิตย์นี้เนี่ยถ้าผมจะให้คุณมาเก็บของในเล่นระยะสั้นนะครับ คุณก็จะโดน ดีดราคาขึ้นไปอีกหน่อยนึง ซึ่งคุณจะไม่ได้ต้นทุนที่ดีเหมือนรอบที่แล้วนะครับ แล้วผมคิดว่ามันจะย่อตัวมาแหละ แต่คิดว่ามันจะย่อตัวในระดับประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ ก็คือ 1895 นะครับ ก็คือจะขึ้นมาอีก 5 เหรียญนะครับ ซึ่งต้นทุนตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้รับสูงขึ้นนะครับ คือผมมองว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็น pattern สามเหลี่ยมนะครับ มันจะเข้ามาหากัน ก่อนเพื่อคือตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนเลยว่าตลาดเนี่ยรอข่าวสุดท้ายออกมานะครับ รวมถึงโพล ว่า ใครจะได้ขึ้นมานะครับ และจะมาเล่นข่าวตอนนั้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ข่าวไหนเนี่ยคุณอย่าไปตกใจกับมันนะ คุณต้องซื้อนะครับ เข้าใจไหมครับ นั่นแหละครับอ่ะโอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นี้ ผมก็เหมือนเดิม คือมีแค่ 2 กลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากลยุทธ์สัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่มีเล่นฝั่ง short นะครับ กลยุทธ์แรกนะครับ คือเข้าไปซื้อที่บริเวณ 1895 นะครับ ถ้า มัน อันเนี้ยเราต้องแบ่งเป็น 2 ไม้ก่อนนะ ต้องเข้าใจว่าแบ่งเป็น 2 ไม้ก่อนนะครับ บริเวณแรกที่เราจะรับเนี่ยคือ 1895 นะครับ บริเวณที่เราจะมารับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้ในตลาดนะครับ ดูกันแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันหลุดเนี่ยมันต้องหลุดแรงแน่ๆเลยนะครับ และคิดว่าเขาเนี่ย น่าจะหลุดแรง ให้คุณมารับตรงนี้เลยนะครับ 1870 โอเคไหมครับ อีกแนวหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะให้นักลงทุนเข้ามารับเนี่ยคือบริเวณ 1870 นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทองมันปรับฐานรอบนี้และปรับฐานแรงกว่าที่คิดนะครับ หรือว่าเล่นข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันอาจจะมีข่าวดีออกมาอะไรเงี้ย มันจะลงพืชลงไป และมันจะดีดขึ้นมานะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยให้ไปรับในบริเวณอีกทีหนึ่งที่ 1870 นะฮะ อ่ะ บริเวณแรกคือ 1895 นะครับ บริเวณที่ 2 คือ 1870 นะครับ ให้เข้ามารับ 2 ไม้ แต่ว่าถ้าได้ละไม้เดียวเนี่ยไม่เป็นไรนะ รันไปเลยนะครับ ให้ไป take profit เนี่ยบริเวณนี้ 1930 โอเคไหมครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะได้กำไรประมาณ 30 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำมันลงไปอีกเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ และผมมองว่าในช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีสัญญาณในการ cut loss นะครับ และก็ยังไม่มีสัญญาณว่ามันจะลงอย่างรุนแรงนะ ตรงนี้เนี่ยยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาเนี่ยก็เก็บในบริเวณ 1870 ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า cut loss จริงๆเนี่ยให้มา cut ที่แนว 1850 นะ 1850 โอเคไหมครับ ซึ่ง 2 ไม้เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ทุนอยู่ประมาณ 1882 ใช่ไหม ทุนเฉลี่ยนะครับ average อยู่ที่ประมาณ 1882 ถ้ามันลงมา 1850 ตรงนี้เนี่ย เราก็จะขาดทุนประมาณ 30 เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่กำไรเนี่ยเราก็อยู่ประมาณ 30-35 ขาดทุน เราก็อยู่ประมาณ 30-35 เหรียญเหมือนกันนะครับ อ่ะ 35 เหรียญเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่า RR มันอยู่ที่ 1 เท่านะ แต่ผมมองว่าไอ้1เท่านี้เนี่ย 1 เท่านี้เนี่ย มันมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้นะครับ โอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลยุทธ์นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยให้เล่นฝาซื้อฝาเดียวขาเดียวนะครับ อันนี้คือกลยุทธ์แรกนะ คือการรับ 2 ไม้ โดยที่ถ้าลงไปให้ DCA เพิ่ม และไป cut loss เมื่อหลุด 1850 เพราะว่าถ้ามันหลุดไปตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะหลุดแรงนะครับ ให้ไปเก็บของข้างล่างใหม่ และครั้งนี้เนี่ยถือว่าคุณแพ้เกมนี้ไปนะครับ อย่าไป ยื้อหรือฝืนมันนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะมัน sideway มานานนะครับ มันจะหลุดแรงมากๆนะครับ แต่ว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลับขึ้นมานะครับ แต่ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ส่วนกลยุทธ์ต่อไปนะครับ คือกลยุทธ์ที่2นะครับ เมื่อกี้นี้คือกลยุทธ์แรกนะครับ คือ DCA ไปก่อน 2 ไม้นะครับ 2 ไม้นะอ่ะ กลยุทธ์ที่ 2 คือไง คืออย่างนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยมันเบรกขึ้นมาที่ 1935 ตรงเนี้ย แล้วมันพุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ อ่ะ 1935 แล้วมันพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะ ให้คุณ follow buy ไปเลยนะครับ ที่ 1935 ตรงนี้นะ ทำไมผมถึงบอกให้ follow buy นะครับ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้เลือกตั้งแล้วนะครับ แล้วนโยบายหลายอย่างเนี่ยกำลังออกนะครับ รวมถึงเรื่องการเมืองหรือเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ย หลายประเทศเนี่ยเริ่มมีปัญหากันนะครับ แล้วก็เริ่มจะออกมาตรการอะไรมาเพื่อ protect ประเทศตัวเองกันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะมีมาตรการอะไรที่รุนแรงเกิดขึ้นมานะครับ แล้วทำให้ผลักดันราคาทองคำเนี่ยพุ่งไปได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอยากให้เล่นแค่สั้นๆนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะพุ่งไปเพราะข่าวนะครับ และให้คุณไป take profit ที่ 1960 นะครับ โอเคไหมครับ และถ้าเกิด cut loss เนี่ย ให้คุณไป cut loss ที่ 1925 ตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับ 1925 อ่ะ 1925 โอ้ยเลยไปแล้วครับ เอาใหม่ฮะ อ่ะ นี่ง่ายหน่อย นี่นะครับ1935ตรงนี้นะครับถ้ามันเดทขึ้นมาแล้วมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยให้รับเป็น1ไม้นะครับแล้วก็ไป take profit ที่1960โอเคไหมครับ ตรงนี้นะพุ่งขึ้นไป take profit ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า1935เนี่ยแล้วมันพุ่งขึ้นไปเนี่ยแล้วมันย่อๆตัวลงมาซึมตรงนี้เนี่ยให้ cut loss ไปที่1920เลยนะครับตรงนี้ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเรามาดู profit loss แล้วจริงๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ1935เรารับใช่ไหม1935ไป1960เรากำไรทั้งหมด25เหรียญถูกไหมครับ แต่ว่าเราขาดทุนตรงนี้เนี่ย10ถึง15เหรียญนะครับ RR มันอยู่ที่ระดับเกือบ2เท่านะซึ่งตรงนี้เรารับได้นะครับ ตรงนี้นะครับคือกลยุทธ์ที่2นะครับคือ กลยุทธ์ที่2นะครับเบรก พุ่งตามนะครับ เบรกพุ่งตามนะครับตรงนี้กลยุทธ์ที่2นะครับ และอย่าลืม cut loss ทั้ง2กลยุทธ์นะครับผมบอกแล้วว่า ถึงแม้ว่าแนวโน้มใหญ่เนี่ยมันจะเป็นขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดเทรนแนวรับใหญ่เนี่ยมันอาจจะพังได้นะครับและยิ่งเป็นกลยุทธ์ที่2เนี่ยที่ follow ตามเนี่ยอยากให้สำคัญไว้ว่าเราเล่น bet นะครับและเล่นไม้เดียว เพราะฉะนั้นเราต้อง cut loss นะครับโอเคไหมครับอ่ะโอเคครับวันนี้เราก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราจบเพียงเท่านี้ และก็สำหรับนักลงทุนที่ติดตามกันมานะครับก็อยากให้เหมือนเดิมนะครับก็คือไม่อยากให้เล่นไม้ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ อยากให้เข้าเนี่ยอย่าง มีประสิทธิภาพนะครับก็คือไม่อยากให้ไปเข้าจุดบริเวณตรงกลางอย่างเงี้ยหรือแบบเราเข้ามาในตลาดเนี่ยแล้วเหมือนแบบแค่เราอยากซื้ออยากขายเงี้ยไม่เอานะครับเราอยากให้วางกลยุทธ์ก่อนซื้อขายนะครับหรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยให้คุณตั้ง buy limit หรือ sell limit ไว้นะครับแล้วก็ เมื่อมันถึงจุดนั้นนะเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็ตั้ง take profit ไว้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราควบคุมอารมณ์แล้วก็ความอยากเล่นของเราได้มากขึ้นนะครับก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยเล่นทองคำอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อยากให้นักลงทุนกำไรทองคำ อย่างสม่ำเสมอนะครับก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับนักลงทุนที่ติดตามรายการของเรากันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็นักลงทุนที่ ยังไม่เคยติดตามของเราก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดรายการดีๆของเราไปก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนักลงทุนจะได้ไม่พลาดรายการของเราในทุกสัปดาห์นะครับก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ